เออเออแตะเลยแตะแตะ
เอาก่อน มา
นะ
เขาน่าจะไปส่งคนใน
เอานะ หันหน้ากันเออ เอาหันหลังมา หันหลังมาเดี๋ยวเคาะให้เคาะให้
หันหลังหันหลัง
เคาะให้นะ
เออแยกขามาเออเออ
เดินครับเดิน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 
เดินเดิน
เจ๊เจ๊สดนะ ที่ที่ที่เขาไปทำคนละสองร้อยก็ได้ ชำระหนี้สงฆ์นะป๋า วัดไหนก็ได้นะใกล้บ้านเราก็ได้หยอดไปเลย คนละสองร้อยสองร้อยอ่ะ อ่ะดีไหมป๋าคุณป้าโล่งขึ้นไหม เออดีนะ เอาไม่เป็นไรไม่แข็ง จ้ะจ้ะจ้ะ อืม ดีแล้วนะดูที่โล่งไหมพี่ หูโล่งไหม ได้ยินชัดไหม อ่าเดินก่อนนะ คนละสองร้อยนะนี่ งูมดพญานาค พญานาคแดงอ่ะ ปอบผีเต้โหงเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด เสือดาวด้วย พี่โล่งขึ้นไหมหูนี่ได้ยินแล้วนี่เห็นไหมพูดไกลๆยังได้ยินเลย
ได้ยินไหมยัง
นะดีนะ เอออ้าว ฟังนะผมจะ
ข้างนี้ไม่ได้ยินข้างนี้ไม่ได้ยิน
เออแต่ดีขึ้นไหมดีขึ้นไหม อันมันดีขึ้นไหม ได้ยินไกลๆอ่ะได้ยินขึ้นไหม อ่ะไปไกลๆก่อนไปไกลๆ ไปไกลๆเลย
ไปไกลๆ
มานี่มานี่ไปทีนึง
ไกล
เดินมาที
ไม่ดีขึ้น
มา
มาเลยค่ะ
มา ไหนนะหูฝั่งไหน นี่ใช่ไหม อ่ะ ไปไกลๆ ไปไกลๆเดี๋ยวจะ บอก
เดินไปนู่นเดินไปเดินไปนู่น
เอาหันหลังมา
หันหลังไป
ไปอีกไปอีก เออพอแล้วไปอีก
ไปอีกไปอีก
เออ เอาแค่นี้พอพี่พอแล้ว
เอ้ยพอ
พอ
พอพอ
พอพอ
บอกให้แกนั่ง
พอพอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะพูดนะ หนึ่งพูดตามที่หนึ่ง นี่ พูดตามนะว่าผมพูดอะไรนะ หนึ่ง หนึ่ง
เย็นเย็น
อ่าได้ยินไหมพูดว่าอะไร
ดีกว่าหน่อย
หนึ่ง หนึ่ง
ได้ยิน
ได้ยินนิดนิด จะได้ยินใช่ไหมตรงนั้นอ่ะ เอ้าคุณป้าเดี๋ยวชื่ออะไร
ชื่อป้านิดค่ะ
ชื่อใครเราไม่ต้องพูดให้เขาพูด ถอยหลังไป
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
แกไม่ได้ยิน
ถอยหลังไป
ไม่ได้ยิน
พอ
ก็ได้ถามมันเลยว่าตอบ
เอาคุณป้า พอแล้ว มันจะถามนะ ชื่ออะไร ชื่ออะไร เราอะชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อนิตยา
อายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบ
อ้าวดีแล้วนะ สูงเท่าไหร่ สูงอ่ะ
ร้อยหกสิบห้า
อ่าดีแล้วนะ เอออายุเท่าไหร่
เจ็ดสิบ
ชื่ออะไร
นิตยา
ชื่อเล่น ชื่อเล่นว่าอะไร
ฮะ
ชื่อเล่น
ไม่ได้ยิน
ชื่ออะไร ชื่อเราอ่ะเราชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร
ชื่อนิตยา
เออพอแล้วทำบุญได้แล้ว
ก็
เอามาให้เป็นอะไรกันมา
ตามองมองไม่หู
เอาเอา
หูไม่ได้ยิน
ถามยัง
ข้าง
ที่ตา
หูพี่ยังเออ
ไม่ได้ยินฉีกข้างข้างนี้ได้ยินไหม ข้างนี้ได้ยินป่ะ
ไม่ได้ยิน
เอาหันไปดูโล่งไหมโล่งไหมโล่งไหมหันไปดูที่โล่งไหม
นั้นนั้น
หันไปทางนู้นเออเอาจี้ตามไหม เอออธิษฐานเลย เออ เป็นยังไงโล่งไหมพี่ อยู่ไกลโล่งไหม
ยังยังไม่เท่าไหร่
เออเอาอีกทีนึงอธิษฐานสิไม่ใช่จี้อย่างเดียวนะอธิษฐานด้วย เอออธิษฐานให้ตาเป็นยังไงก็พูดไป เอา เปิดออก ดูขึ้นสว่างกว่าเดิมไหม
ค่ะสว่างกว่าเดิม
เออศูนย์ถึงร้อยมันโล่งขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เออใช้ได้แล้วนะไปทำบุญนะ
ค่ะ
เออเอามาวันหลังมาก็เดี๋ยวให้จี้ตลอดชีวิตนะ
ปวดไหล่ข้างขวา
เออมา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 ก้มก้มก้ม ยืดขาไปเออ อ้าวเป็นไงเดินดูที่โล่งไหม เดินเลยเดินให้พลังมันเข้าไป เออ เป็นไง
เบาค่ะ
เออศูนย์ถึงร้อยลงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เออดีแล้วไปทำบุญเนาะ ทำรวมกันเลยนะ ทำคนละเท่าไหร่นะ
สองร้อย
คนละสองร้อยพี่เนาะวัดไหนก็ได้ไปหยอดเนาะ
ครับ
เออ เอาหันหลังมา มามามาหันหลังมา เอายืดขาไป ก้มนะ เอาเดินดูพี่เดินดู
เดินดู
เดินดู อืม เออนี่นะ ก้าวยาวเลยดีเก่งเก่ง ก้าวยาวเลย เออ ดีแล้ว
เก่งเก่ง
ไม่เป็นไร เออค่อยๆทำ นั่นแหละมันก้าวได้ไวก็ดีแล้ว ฝึกเดินไปเรื่อยๆนะ เออเอ้าศูนย์ถึงร้อยเราโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว โล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว มันมีพลังมันมีพลังที่ทำให้เราเดินได้อะ เออแปดสิบ
เข้ามานั่งรอได้แล้วค่ะท่าน
มาป๋าหันหลังมาป๋าเป็นไร
สมองหัวใจ
มานะป๋านะ ผมเนาะเดี๋ยวผมเขียนตัวเนาะ อ่านเอานะ
อืม อืม
ใจจะวายใช่ไหม
ครับ
เต้นไวเกิน
อ่า
เดินให้แล้ว กินแตงกวานะกับขมิ้นชันบ่อยๆนะ
ครับ
แตงกวามันจะไปช่วยหัวใจด้วยนะนะ อ่ะเดินดูที่โล่งไหมป๋า เป็นไงโล่งไหม เออศูนย์ถึงร้อยมันโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้วป๋า
แปดสิบ
จ้ะเดี๋ยวไปกินนะแตงกวากับขมิ้นชัน กินนะป๋านะ
เปิดมือหน่อย
เอาด้วย
ต่อที่ปั๊มที่
รวยรวยรวยเอาเปลี่ยนดวงให้แล้ว รวยนะ
ปวดคอตึงชา
นะ
เป็นกระดูกกระดูก ที่ของมันกระดูก กระดูกทุกเส้น
กระเป๋าหนวด หนวดได้หมดทุกอย่าง
เคลื่อนสามขั้นตรงหมดแล้ว ดูสิเนาะลงไหม
โล่งครับ
จ้ะศูนย์ถึงร้อยโล่งกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เจ็ดสิบครับ
หลังเรามันเคลื่อนสามท่อน
ครับ
เป่าให้แล้วเนาะ
ครับ
ตรงหมดแล้วเอาขามา อย่าลืมทำบุญนะน้องนะสำคัญนะ
ครับ
เออปัดหันหลังมาป่าเนาะยืดขาเลย เออป่ายืดขาเลยไปเลยค่ะ
มันปวดเขาตรงไหล่
เอามานะ
เนี่ย รับรับ
ไปนะ อ่ะป่าสร้อยมาเนาะ อ่ะ ไป เอามา รวยรวยเยอะ